คุณผู้ชมค่ะเกิดอะไรขึ้นคะหลังจากมีดราม่านะคะหมอลำไอดอลสองค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากว่ามีคนโพสต์นะคะแล้วก็มีการตำหนิกันพี่น้องค่ะโดยบอกว่าเมื่อลูกทีมมีระดับหมอลำมืออาชีพและนักร้องประกวดรายการระดับประเทศค่ะ แต่โค้ชมีผู้ติดตามร้องรำยังไม่ถูกคีย์รายการมันดูขัดขัดเป็นตาอยากหัวพี่น้องค่ะอันนี้เป็นการโพสต์จากเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะคะคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากว่ามีการตำหนินะคะว่าอ่าลูกทีมแต่ละคนที่เข้ามามีแต่แบบระดับดีๆทั้งนั้นมีนักร้องประกวดนักร้องมืออาชีพเอ่ยนะคะซึ่งมันก็มีมากมายหลายตาค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าเขาเอาไปเปรียบเทียบค่ะคุณผู้ชมกับโค้ชทำไมโค้ชร้องเพลงไม่ถูกคีย์ค่ะคุณผู้ชมอ่า นี่นะคะ ก็ทำเอาเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ากระแสนี้นะคะเฮียหน่อยได้ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งทำเอาแฟนคลับหลายท่านนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะมากกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็ต้องยอมยอมรับก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะคือบอสบิ๊กเองเนี่ยไม่ได้เป็นหมอลำมาก่อนไม่ได้เป็นนักร้องมาก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ากลับมาเปิดค่ายเพลงนะคะพี่น้องค่ะก็เริ่มหัดร้องหัดรำมาตั้งแต่อยู่กับทางคุณแม่แพรวพราวนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่มือนึงมีปัญหาการไปต่อกันบ่ได้แล้วแยกทางกันทางบอสบิ๊กเองเนี่ยก็ต้องมาอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเป็นผู้บริหารเป็นบอสนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งร้องเพลงไม่ได้หรอกค่ะบอสบิ๊กก็พูดเองนะคะว่าบอสบิ๊กเนี่ยร้องเพลงบ่เป็นร้องหมอลำกับบ่ได้นะคะแต่ว่ากะถามลูกทีมนะคะเวลามาสัมภาษณ์มาสมัครอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะบอสบิ๊กก็ถามตลอดว่าเออเป็นหยังคืออยากอยู่กับบอสบิ๊กค่ะพี่น้องทั้งที่บอสบิ๊กเองเนี่ยร้องหมอลำบ่เป็นนะแล้วก็บ่ได้เป็นหมอลำนะคะพี่น้องค่ะบอสบิ๊กเองก็พูดกับตัวเองตลอดนะคะบ่ได้ร้องเพลงเป็นบ่ได้ร้องเพลงเก่งค่ะพี่น้องค่ะแต่ด้วยความพยายามนะคะเจ้าของเป็นบอสพี่น้องค่ะบอสบิ๊กพยายามพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนทุกมื้อนี้พี่น้องอืมจนทุกมื้อนี้นะคะบอสบิ๊กก็สามารถพัฒนาเจ้าของขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเลยนะคะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็ถือว่าร้องเพลงเก่งขึ้นมากๆนะคะในระดับหนึ่งเปรียบเทียบกับสมัยแต่กี้นะคะพี่น้องค่ะบอสบิ๊กถือว่าเก่งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งทำเอาหลายๆท่านเนี่ยแห่คอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยบอกว่า ก็ให้กำลังใจกันไปค่ะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยืนหนึ่งค่ะนี่นะคะ บางคนก็บอกว่าก็ร้องถูกคีย์นะดีกว่าคนที่บอกว่าตัวเองเป็นนักร้องบางคนอีกเขาเป็น เขาเป็นคนเลือกนักร้องเข้าค่ายเข้าวงเขาก็เลือกได้ดีแล้วยังมีคนติดตามเป็นล้านๆนะคะถ้าอยากหัวกะซ่องกระจกเลี้ยวหัวพวกร้องถูกคีย์แต่บ่ดังว่าซั่นพี่น้องคะ ก็มีแฟนคลับบอสบิ๊กหรือว่าแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเขามาให้กำลังใจกันเยอะกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม ซึ่งครั้งนี้นะคะก็มีเฮียหน่อยออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะไปฟังคลิปเฮียหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันสักเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ บางคนก็บอกว่าการทำรายการเขาต้องมองธุรกิจเป็นหลักมีคนดูเยอะมีผลต่อรายการการที่มีโค้ชและผู้ติดตามเยอะก็มีผลต่อการทำรายการ อยู่ทุกทีมค่ะเชียร์หมดแต่คนที่ไม่เข้าใจคือคนไม่รู้จักเป็นอะไรความคิดล้าสมัยไม่ดูบ้านเมืองเขาต้องการอะไรไปทางไหนนักร้องต่อให้คุณเสียงดีนะคะปานมาจากสวรรค์แต่คุณไม่มีความคิดทันสมัยนี่นะคะ ไม่มีความคิดทันสมัย ไม่ดังนะคะไม่มีทางก้าวข้างหน้า ไม่มีทางก้าวข้างหน้าได้ต่อให้ชนะเธอมันหยุดแค่นั้นตรงนั้นจริงๆนี่นะคะถ้าคนที่คิดทันสมัยพัฒนาตลอดเวลานั่นจะคุณจะดังยาวแน่นอนว่าสันพี่น้องค่ะ ความคิดของคนจำพวกนั้นคือไม่ยอมเปิดใจกว้างและมีความคิดแบบอคติกับคนคนนั้นค่ะนี่นะคะ ดูรายการเพราะเฮียหน่อยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าสันพี่น้องแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะอีหลีค่ะพี่น้องค่ะหลายค่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กอายุน้อยร้อยล้านร้องไม่เก่งแต่ความสามารถเยอะสร้างนักร้องได้เนี่ยไม่ธรรมดานะต้องใช้สมองคิดไม่ได้มาขายเสียงเขาเป็นเจ้าของค่ายเพลงแต่เขาร้องเพลงได้นิดหน่อยในระดับที่ดีเลยคนที่ว่าเขาทำได้ไหมอันนี้ขอชื่นชมในฝีมือแล้วก็ผลงานที่ออกมาที่ประจักษ์ให้รู้เลยว่าไม่ธรรมดาเป็นค่ายมาถึงหกเดือนยังขนาดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วสร้างผลงานที่มีคุณภาพให้ เอฟ ซี ที่ชอบเขาดูกันต่อไปสู้ๆค่ะดีแล้วค่ะพี่น้องกำลังใจจากแม่ยก เอฟ ซี เยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเจอดราม่าอย่างไรแล้วนะคะบอสบิ๊กก็สู้ต่อไปเพราะว่าได้กำลังใจดีๆค่ะ ก็เรียกได้ว่าบอสบิ๊กเนี่ยถือว่าเก่งแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเยอะมากๆเพื่อจะให้ทุกคนยอมรับนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าด้วยความที่เจ้าของเป็นบอสเป็นหัวหน้าเพลงค่ายอ่ะเป็นหัวหน้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีแฟนคลับที่คอยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งตอนนี้นะคะบอสบิ๊กกาเฮ็ดได้ดีมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะร้องเพลงนะคะก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเฮียหน่อยที่พูดถึงประเด็นนี้กันสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อลูกทีมมีทั้งระดับหมอลำมืออาชีพ และนักร้องประกวดรายการระดับประเทศ แต่โค้ชมีแค่ผู้ติดตาม ร้องรำยังไม่ถูกคีย์รายการมันก็เลยดูขัดขัดเป็นตาอยากหัวอ่ะ เป็นตาอยากหัวก็น่าจะเหมือนกับอยากจะหัวเราะถูกไหมในภาษาอีสานถูกไหมฮะอ่ะโอเค ดีนะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แซะไม่ได้ประชดเลยนะ ดีครับ เป็นการตั้งคำถามที่ดีที่จะทำให้ ตัวน้องๆเองเอ่อหรือผู้คนที่เข้ามาในรายการที่จะมาสมัครอ่ะ ได้คำตอบครับว่าเออเข้ามาเขาจะได้อะไรอ่ามามาเลยอันนี้อ่านไปแล้วนะนี่ครับสิ่งที่จะได้มีอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่าเนาะอ่า ก็คือ เรากลับมาที่ ผมกำลังเอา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 ความรู้สึก ของคนโพสต์มามา เหมือนกับเราไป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 วิใช้คำว่าไปเหมือนเรากำลังจะคิดว่าเขาต้องเอ่อจะบอกอะไรดีกว่าเนาะเออเขาน่าจะบอกว่า เอ่ออันนี้ผมคิดนะเขาน่าจะอยากจะบอกว่าโค้ชควรจะเก่งหรือเป็นบรมครูนะในความคิดผมเนาะเออน่าจะประมาณนั้นเนาะเพื่อที่จะได้สมกับเอ่อสิ่งที่เอ่อมานั่งเลือกหรือคัด ศิลปินถูกไหมฮะอ่าอยากหัวคนโพสต์อ้าวไม่ใช่เขาเอางี้คือถ้าเราเข้าใจความคิดที่มันไม่เหมือนกันแล้วเราเข้าใจอ่ะเราจะเข้าใจอ่ะมาก็คือเขาก็มีสิทธิ์คิดเพราะว่ามันเป็นโลกที่เราจะคิดอะไรเราก็สามารถที่จะพูดได้เนาะอ่ะแต่ละมื้อแต่ละ day จริงผมเอ้ยผมชอบคอนเทนต์นี้มากเลยแต่ละมื้อแต่ละ day อะไรนั่นน่ะเอออ่ะเดี๋ยวมาไล่ฟังเป็นงี้ก็คือโอ้ยน้องพาวก็คือ ให้คิดภาพตามเฮียนะเฮียว่า เฮียก็เอาประสบการณ์กับหมอลำทั้งสามปีที่ใช้คำว่าสามปีแต่อยู่ทุกวันเลยนะเอาอ่ะก็คือ เรามาคิดตามเฮียนะ อันนี้เราลองคิดกันแบบนี้เนาะก็คือหมอลำเนี่ยอยู่มาใช้คำว่าแปดสิบปีแล้วเนาะเจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วที่หมายถึงว่าในความรุ่งเรืองของหมอลำเนาะเออ เออเรามาลองคิดตามนี้นะอ่าเอ่อที่เขาพูดเนี่ยก็คืออยากจะให้เป็นบรมครูเนาะมันน่าจะเหมาะในความคิดของเขาอ่าซึ่งตรงนั้นน่ะเราก็คิด เราก็คิดครับก็ใช่อ่าแต่อ่าเรามาวิเคราะห์กันตามนี้แล้วกันเนาะแต่หลักของมันเป็นอย่างนี้ รายการเนี่ยครับมันจะมีโค้ชผมให้โค้ชก็คือเป็นหัวหน้าวงแล้วกันเนาะที่เขาจะทำวงเขาอ่าตีภาพตามนะแต่ เดี๋ยวจะต้องมีกรรมการครับกรรมการที่เฉพาะทางที่เขามีความรู้จริงๆอันเนี้ยมีแน่นอนแต่แค่ไม่เปิดตัวแค่นั้นเองครับตอนนี้คือให้โค้ชเขาเลือกวัตถุดิบ มาไว้ในมือเขาก่อนนะก็เหมือนอ่ะถ้าถ้าถ้าถามเฮียเฮียก็ใช้ใช้ความเป็นหมอลำนี่แหละมาใช้เหมือนเดิมเลยก็คือหัวหน้าวงแต่ละวงอะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นแม่นกเอ่อพ่อดาพ่อเอ๊ะเอ่อแม่พาเอ่อพ่อวีทุกคนครับทุกคนอ่าลำเป็นด้วยเอ่อแต่สุดท้ายแล้วครับพอหัวหน้าวงเลือกวัตถุดิบมาแล้วครับก็ต้องส่งผ่านให้ ให้พ่อครูแม่ครูสอน นึกออกไหมครับหรือตัวเจ้าของวงเองก็สอนด้วยแต่หลักๆเลยหลักการหมอลำครับก็จะส่งให้ไปสอนอยู่แล้วทุกวงครับ นะดังนั้นผมว่ามันถูกบริบทครับไม่ไม่ได้นั่นเลยเนาะก็คือเอ่อโค้ชเลือกเข้ามา ในสิ่งที่เขาอยากที่เขาเห็นเห็นศักยภาพของน้องที่เขาเลือกเข้ามาแล้วแล้วสุดท้ายคนที่เจรไนจริงๆครับจะอยู่ใน อี พี ต่อๆไปอยู่ในแคมเปญต่อๆไปที่จะต้องมีบรมครูมาสอนนะโอเคนะอันนี้เคลียร์นะเออ มามองอย่างนี้ดีกว่า มันพูดไปมันก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์เนาะมันมันมันถึงว่ามันไม่มีทางเถียงไก่กับไข่ให้ชนะกันได้หรอก มันถ้าเรามองว่ามันถูกมันก็ถูกมองว่าผิดก็ผิดอยู่แล้วในเรื่องพวกนี้ แต่เรามามองประโยชน์ส่วนรวมดีกว่า ประโยชน์ส่วนรวมดีกว่าเนาะว่า ทุกครั้งที่พี่เฮียพูดอะไรเฮียจะบอกว่าสิ่งนี้ทำแล้วอะ สังฆทานอันเนี้ยหมายถึงว่าทำสิ่งนี้แล้วอะคนกลุ่มใหญ่ได้อะไรดีกว่าเนาะอ่ะ การที่เราไม่เราเราจะไม่พูดถึงเอ่อ ว่าโค้ชคนนี้เหมาะหรือไม่เหมาะ อย่างเดียวนะเออเราไม่พูดอย่างเดียวเนาะเพราะว่าเอ่อ โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากเอานี้ก่อนเอ่อโลกมันเปลี่ยนโลกโซเชียลมันมาเร็วมากเนาะเพราะนั้นมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายหมอลำที่หรือว่าคนโพสต์เนี่ยก็น่าจะดูหมอลำมานานแล้วแล้วก็หมายถึงว่าอยู่กับหมอลำมาตลอดแล้วก็รู้การเปลี่ยนถ่ายของหมอลำ ถูกต้องครับการเปลี่ยนแปลงมันมันมันยากที่จะรับได้เร็วเอ่ออันนี้มันอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงเนาะคือเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงที่ศิลปินหมอลำเนี่ยสมัยเนี้ยมันเริ่มจากเอ่อมันไม่ใช่ว่าสังวาสหรือดีครบหมดจบทุกอย่างแล้วเอ่อมันจะทำให้ แฟนคลับอยากมาดูทั้งหมดเนาะมันมีองค์รวมอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือเอ่อเขาเรียกว่าเสน่ห์ในตัวบุค ทุกคนจำได้ใช่ไหมที่จะบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์คือเสน่ห์นั่นแหละครับซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเขาอะก็คือเขาอะดึงดูด ดึงดูดให้คนมาดูเขาได้ขนาดไหนอันนี้มันสำคัญสำคัญมากในในปัจจุบันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ทำไมถึงสำคัญ มันยังมีความเป็นหมอลำอยู่เหมือนเดิม แต่มันอยู่ในช่วงปรับตัวเหมือนเหมือนสมัยก่อนหมอลำงั้นงั้นหมอลำสมัยนี้ก็ผิดหมดเพราะหมอลำจริงๆคือลำแค่แคนกับคนลำเล่าเรื่องราวต่างๆเป็นผีเอ่อเล่าเรื่องของเอ่อคนที่ผีเข้าหรือใดๆหรืองานบนงานบวชเท่านั้นถูกไหมฮะแต่มันก็พัฒนามาเรื่อยจนร้อยปีเนี่ยมันก็พัฒนามาพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเนาะจนปัจจุบันนี้มันกลายเป็นแบบนี้แล้วถูกไหมอืมมันมันก็ต้องใช้คำว่ายังไงล่ะ เอ่อเราก็ต้องปรับตัวนะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เฮียหน่อยได้พูดอธิบายไปข้างต้นอันนี้เป็นอ่าจินจับมาจากอ่านิดน้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะใจความนิดนึงนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากฟังเต็มๆนะคะพี่น้องค่ะก็ไปสามารถไปดูได้เลยนะคะที่เพจเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งถ้าจะเอามาให้ฟังทั้งเบิดมันกันยาวนะคะเพราะว่าเฮียหน่อยก็พูดยาวมากนะคะคุณผู้ชมค่ะจังใดกับเป็นกำลังใจแล้วก็รอติดตามผลงานกันต่อไปแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็ถือว่าบอสบิ๊กเนี่ยก็เป็นบอสเป็นหัวหน้าวงนะคะคุณผู้ชมค่ะกะให้เกียรติเพื่อนนิดนึงอย่างหน่อยถึงเพื่อนสีบ่แม่นนักร้องหมอลำแต่อย่างใดนะคะไม่ได้ร้องลำไม่ได้เป็นหมอลำมาก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เขาก็มีความสามารถนะคะพัฒนาเจ้าของอยู่ตลอดมานะคะพี่น้องคะจังใดกะเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็รอติดตามสำหรับหมอลำไอดอลสองด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเชียร์ทีมใดมักทีมใดก็อย่าลืมไปเบิ่งไปเชียร์ให้กำลังใจแล้วกันค่ะ ส่วนมื้อนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ